ให้คุณคิดง่ายๆนะฮะการที่คุณจัดพื้นที่ space จัดที่วาง แล้วเป็นโซฟานั่งเล่นแบบสบายๆ ใครๆก็อยากจะกระโดดเข้ามานอนเล่นตรงเนี้ย ให้คุณคิดง่ายๆถ้าโซฟาที่บ้านคุณสบายนะสบายสะอาดนุ่ม คุณอยากจะนั่งเล่นมือถือสมมตินะอ่ะยังขาดไม่ได้ คุณก็มากระโดดแช่นั่งเล่นตรงนี้ ที่นั่งเอนหลงเอนหลังปรับเบาะได้ ถ้าบ้านคุณมี space เป็น open space ใหญ่ๆนะ โดยเฉพาะโซฟาสมัยนี้ที่เป็นแกนแกรนหน่อยนะ ไอ้เบาะหนุนหลังเนี่ยนะมันสามารถขยับเดินหน้าถอยหลังได้หรือแม้กระทั่งบางทีแบบมีที่ดีดขาขึ้นมานั่งเล่นสบาย คือง่ายๆถ้าโซฟาบ้านคุณสบายเนี่ยมันจะทำให้ คือคุณเข้าใจไหมมันทุกคนมันอยากมา นั่งเล่นมือถือนั่งอ่านหนังสือ ดูทีวี ทุกกิจกรรมมันจะเข้ามาตรงนี้นะฮะพอที่นั่งสบายเสร็จปุ๊บอยากให้คุณคำนึงถึง สัดส่วนโซฟาที่เราจะเอาของมาวาง มีโซฟาปั๊บสมมติถ้ามีที่นั่งดื่มน้ำก็ต้องมีโต๊ะนะจริงๆก็บอกโต๊ะกลางสมัยนี้มันก็มีได้นะเพื่อความสวยงามแต่ว่าโต๊ะที่สำคัญมากกว่าโต๊ะกลางนะผมยืนยันเลยนะก็คือ end table ที่เอาไว้สำหรับวางแก้วน้ำเฉพาะบุคคล เพราะว่ายิ่งห้องบ้านเราใหญ่ โซฟาเราใหญ่ สมมติโซฟาเรา4เมตร5เมตรนะโอบล้อมเลยนั่งกันพ่อแม่ลูกคนละมุมนะ ทีนี้เวลาที่เรานั่งเนี่ยมันก็จะมีจุกจิกอะของจุกจิกอะเบ็ดเตล็ดอะมาวางปักเข้าไปทีเนี้ยไอ้โต๊ะกลางอะมันโหมันไกลไงนะเพราะนั้นกลายเป็นว่าโต๊ะกลางมีได้นะวางของเพื่อความสวยงามนะแต่ อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มี end table หรือว่าโต๊ะที่มันเป็น end console ที่มันเป็นสำหรับเอามาวางของใกล้ๆมือนะฮะเล็กๆหน่อยเคลื่อนย้ายสะดวกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยในห้อง living อ่ะถ้าเกิดว่าบ้านคุณมัน connect ติดกับ เขาเรียกว่าตัวที่เป็น living โทษตัวที่เป็น pantry มันก็จะค่อนข้างสะดวกสบายเวลาที่เรามานั่งพักผ่อนแล้วก็มีเดินไปหยิบsnack น้ำเนิ้มเครื่องดื่มอะไรง่ายๆเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยแล้วบ้านคุณใหญ่ไงบ้านคุณใหญ่ผมว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยอาจจะต้องมีมุมมินิบาร์ <laughs> มีมุมมินิบาร์ผมว่ามันก็จะเป็นมุมหนึ่งที่ทำให้การใช้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นนะฮะนะแต่ snack ก็เลือกประเภทของขนมสักนิดนึงแล้วกันเอาเป็นถั่วก็ได้อะนะ <laughs> ถั่วโก๋แก่เอาอย่างนี้ คือจริงๆแล้ว snack อ่ะมันกินได้นะสำหรับคนที่แบบดูแลสุขภาพเนี่ยแต่ก็ในปริมาณที่น้อยหน่อยนะฮะแค่พอแบบ กินแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะจนเกินไปประมาณนี้นะครับ นะ เขายังบอกอีกว่า The create first relax was enough the อ่ะ